สวัสดีครับ แฟนคลับที่อยู่ทางบ้านครับพี่น้อง มื้อนี้พบพ้อช่องนาย ชาแนล คือเก่าครับ มาเบิ่งนี่ครับ ความคืบหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนี่ครับ มื้อนี้ก็วันอังคารที่ 14 พี่น้อง วันที่ 14 นะครับ เมื่อวานเพิ่นก็เฮ็ดแล้วแล้วล่ะครับ รั้วนี่ครับ เหลือเก็บรายละเอียด แต่มารอบนี้ก็ช่างเพิ่นก็กลับหมดแล้วนะครับ แต่ผมสิพาไปเบิ่งนี่ครับ ไปเบิ่งบรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ นี่ พาพี่น้องมาติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อครับพี่น้องครับ อันนี้ก็อยู่แต่ทีมนะครับ แม่บ้านนะครับ พวกป้าเพิ่นนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งครับ นะครับ ป้ายก็ยังบ่ได้มาติดนี่ครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศก็แดดนี่ครับ แดดอยู่พี่น้องนะครับ แต่ก็หนาวๆ อยู่นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อย เป็นจั่งใดพี่น้อง งามบ่ครับ นี่ครับ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ผมว่าก็โอเคครับ สวยงามนะครับ สูงแฮงเลยพี่น้อง นะครับ อันนี้เพิ่นเฮ็ดแล้วมื้อเดียวนะครับ มื้อสองมันก็มาทาสีเล็กน้อยครับ เพิ่นเฮ็ดแป๊บเดียวครับ มาประกอบเข้านะครับ ตอนเป็นเสาหล่ออิหยังเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แค่มาตั้งมานะครับ มาใส่นะครับ นี่ครับ บรรยากาศบ้านอีหล่า เช้ามื้อนี้พี่น้อง วันอังคารนะครับ ก็สิเงียบแหน่จักหน่อย เพราะว่านะครับ เพิ่นไปแสดงนะครับ ทีมรถตู้ไปแสดง ก็เหลือแต่ป้ากับลุงเพิ่นอยู่เฝ้าบ้านนะครับ เฮ็ดหยังอะนี่ หนาวบ่ <laughs> พี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง นี่ครับ เพิ่นรดน้ำตลอดเลยพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นรดน้ำมันชุ่มตลอดนะครับ เพราะบ่ได้ไง โอ้ สะอาดพี่น้อง สะอาดแฮงนะครับ พวกป้าเพิ่นดูแลดีแฮงนะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อย พี่น้องเบิ่งติล่ะ นะครับ อันนี้เพิ่นก็รดจนหญ้าเกิดพู้นล่ะนี่ ถ้าทีมจัดสวนมาอยู่นะครับ นี่ครับ หลังบ้าน เพิ่นรดจนมันชุ่มหมดพี่น้องนะครับ เรียบร้อยดีแฮงนะครับ นะครับ ปกติหม่องนี้ก็จะเป็นหม่องเอาไว้นี่ครับ เครื่องซักผ้านี่ครับ แล้วก็มีก๊อกน้ำให้ ไว้เครื่องซักผ้า ไว้ตากผ้าหลังบ้านนะครับ นี่ครับพี่น้อง มาเบิ่งนะครับ หลังบ้าน คันจัดสวนเขาอีกก็สิดีกว่านี้เด้อพี่น้อง สิงามกว่านี้นะครับ สีเขียวนี่ครับ หมด เพราะว่าเพิ่นเอาหญ้ามาวาง บรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ร่มรื่นดีพี่น้อง นะครับ รอเบิ่งนะครับ รอติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เหลือนี่ครับ รั้วกำแพงนะครับ เหลือแต่ประตูทางเข้าทางออกนะครับ ก็เป็นแนวขอบเขตหมดแล้วนะครับ ประตูทางเข้าทางออกเพิ่นก็ประกอบนะครับ ประกอบแล้วแต่โกดัง เพิ่นก็สิขนมานะครับ มาติดตั้งเด้อพี่น้องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ รอเบิ่งความคืบหน้านะครับ ในช่วงต่อไปพี่น้องนะครับ นี่ครับ ศาลพระภูมินี่ครับ ปกปักรักษาบ้านหลังใหญ่นะครับพี่น้อง อลังการนี่ สวยงามครับ เริ่มลงตัวแล้วพี่น้องนะครับ นี่ครับ บรรยากาศหน้าบ้าน อัปเดตรอบๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ติดตามกันนะครับ ถึงมื้อนี้ช่างเฮาสินะครับ บ่ได้เข้ามาทำงานนะครับ เฮ็ดแล้วนะครับ เฮาก็อัปเดตให้พี่น้องทางบ้านได้เบิ่งได้ติดตามกัน เพราะว่าบางคนเพิ่นก็อยากเห็นซุมื้อนะครับ บ้านอีหล่าเฮ็ดหยังแหน่นะครับ เป็นจั่งใดแหน่นะครับ ผมก็อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ แล้วไปเบิ่งอีกฝั่งทางหนึ่งพี่น้อง ฝั่งทางที่เพิ่นเฮ็ดรั้วใหม่พี่น้องครับ แล้วตัดคลิปไปทางพุ้นเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ตัดมาฝั่งนี้เลยนี่ครับ มาให้พี่น้องได้เบิ่งแต่ละมุมของบ้านนะครับ อลังการใหญ่ส่ำใดนี่ครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็นะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศเล็กๆน้อยๆ นี่ครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง พอได้คิดฮอดคิดถึงกันครับ นะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่นะครับ มีหยังเดี๋ยวผมมารายงานให้พี่น้องได้เบิ่งตลอดนะครับ คลิปนี้ลาพี่น้องทางบ้านไว้ก่อนครับ สวัสดีครับ